มับ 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 ครับพี่น้องผม <coughs> ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันมื้อนี้บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย มาเลาะท่งครับพี่น้อง ว่าสิมาหาไต่กบซะนี่ ว่าสิมาหากบ หาได้จักป่นจักไดป่นงายนี่นะพี่น้องผม ไปลุ้นไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิได้พ้อโตบ่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้พ้อโตอยู่ แต่ว่า โอ้ ฟ้าเหลื่อมๆ พี่น้อง ฟ้าเหลื่อมอ้อมเลยไหม พุ้น ทางหลังจารย์วูพุ้นก็ อู้ สุดยอด แบบคักเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้หาเลาะส่องเบิ่งกบนะครับพี่น้อง หาได้จักโตสองโตพอได้ป่นงายนี่นะพี่น้องผม ไป เว้าหลายยายห่าง ไปเลาะไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน นำจารย์วูครับผม ไป ลุยเลยพี่น้อง โอ้ย ฟ้าเหลื่อมเต็ม ไปเหลื่อมอยู่ทุกทางโลดพุ้น พุ้นล่ะ อุ้ย ก้อนบักใหญ่บักโตเลยพี่น้องผม ครึ่งหนึ่งอยู่เห็นไหม วัด เอาไปลุ้นไปเบิ่งกันบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียดฮ้องออกๆ แอกๆ ได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง แต่ว่า อุ้ย พุ้นโตหนึ่ง ทันบ่น้อ เร็วแท้ โอ้ แบบเร็วเลยพี่น้องเอ้ย คือแคะแท้วะ แคะโพด โอ้ย แคะครับ โอ้ นี่ตัวหนึ่ง เทิงหลังกัน เอ้า โดด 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 อึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรก แต้มแรก กบ กบน้อยครับผม โตกำลังงามๆ โตกำลังลุ้น ลุ้นสิได้ป่น ลุ้นสองสามโตป่นพี่น้องผม เอา นั่น เป็นแต้ม ขออนุญาตจับพี่น้องเลย อึ๊บ นี่ครับผม ตัวกำลังงามๆเลย ท่อโป้มือนี่ล่ะ เอา ได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้องผม ส่ำนี่อีกจักสองสามตัวหรือสี่ห้าตัวนี่ก็ เฮ้ย ป่นอิ่มพี่น้องเอ้ย นี่ ได้การ ไปลุยต่อครับ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ปั๊บ นี่ นี่ เรียบร้อย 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 <laughs> นี่ครับผม แต้มสองมาแล้ว แต้มสองมาแล้ว พู้นน่ะ โอ้ย ได้การ เอา ขออนุญาตเก็บครับผม อึบ โอ้ย นี่ครับผม ใส่กำลังพอดีเลย หัวเขียวๆ นะครับพี่น้อง กบใหม่ กบใหม่ ใหญ่กว่าเขียดโม่อยู่ เอา แต้มสองครับพี่น้องผม ไปลุยต่อ อีกบ่หลายโตก็พอป่น <laughs> โอ้ นั่นครับผม มาซ้อน้ำไหลอยู่นี่ อุ้ย โตใหญ่ดินี่ ปั๊บ นี่ เข้าไป เรียบร้อย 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 นี่ อุ้ย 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 อิหยังวะ อุ้ย งู ว้าย อุ้ย ห่าเอ้ย อุ้ย พี่น้องผม เหยียบงู โอ้ย พุ้นน่ะ ห่าเอ้ย ไป ไป งูนี่กัดคนไวๆ นะครับพี่น้อง งูป่า โอ้ย เหยียบมันลำเอา อุ้ย เอานี่ครับผม แต้มสามมาแล้วพี่น้อง แต้มสาม โอ้ ทางนั้นมันอยู่นี่ อยู่ไฮ่นาครับผม คือสิแม่นย่างไปจับเอาโลดไหม ใส่ได้วะ โอ้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ นี่พี่น้องผม โอ้ย มุดปุ๊บลงเลย หมอบ อุ้ย อุ้ย โดด โดด อุ้ย น่าเสียดายเถอะวะ อุตส่าห์ว่าสิมาจับเอาโกโก้ไว้พี่น้องผม ผิดเป้า โอ้ <laughs> นี่ได้ตบเอาคือเก่าตั๊วเนาะ เบิ่งทรง ไป ลุ้นกันใหม่ครับ นี่ครับพี่น้องผม โอ้ย ดีอยู่ หลืบคันแท้ แบบดี หมอบดีคัก นี่ เป็นแต้มอีกแท้ละแน่นอน คันบ่โดดก่อน หมับ นี่ครับผม กบน้อย นี่ละ แนวสิแล้วง่าย เจออีกแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ไปไสแล้ว อุ้ย ตัวโตครับ นี่ครับ มับ เรียบร้อย โอ้ย เอา แต้มต่อมา เอา ขออนุญาตไต่จักนี่จักวางจักคราวนะครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ได้มาสามสี่แต้มแล้ว เอา จั่งเบิ่งผลการผลงานโดยรวมนะครับพี่น้องผม เอา ไปครับ ขออนุญาตครับผม มับ มับ นี่ตัวหนึ่งครับผม มับ โอ้ พุ้นอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เด้นี่ มับ เอาละครับพี่น้องผม สำหรับผลการผลงานนะครับพี่น้องมื้อนี้ เอา มาคราวหนึ่งคราวเดียวพี่น้อง เอา ได้ 10 กว่าตัวอยู่นี่ครับผม ได้เขียดกบน้อยมาประมาณ 10 ตัวนี่แหละ คือบ่ถึง 10 ดอกพี่น้องผม แต่ว่าก็กินบ่เบิดดอกนะครับพี่น้อง สำหรับส่ำสิป่นมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้องผม เอาพี่น้องผม บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ก็ส่ำนี่ละ หาอยากหากินไปมื้อๆ นะครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาไป ยามแลงก็หามาอยากหามากิน หาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินงายพี่น้องเอ้ย เอา จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย ที่แน่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จารย์วูเด้อพี่น้องผม กดติดตามพร้อม กดซับสไครบ์นำแน่ สวัสดีครับพี่น้องผม เขียวครับ